สวัสดีครับ ชยพลช้างน้อยเมืองอุทัยครับ เดินทางไปตัดหญ้าครับผม เดินทางไปตัดหญ้าให้ชยพล เมฆหมอกก็จะเยอะหน่อยครับมองไม่ค่อยชัด เนื่องจากว่าฝนตกมาสองสามวันที่แล้วครับอากาศเลยดี นี่ นะครับ บรรยากาศแบบนี้ครับผม อาจอาจจะถ่ายสักสองสามนาทีนะครับให้ให้ดูบรรยากาศกันไปนะครับ วันนี้เราจะไปตัดเลย เลยเลยหุบตาดไปครับเขาเรียกว่าสนามบินนะครับมี น่าจะมีต้นข้าวโพดครับเคยเคยไปดูแล้วเขาว่ามีนะครับ เดี๋ยวนี้ก็จะไปขอเขาสักเที่ยวหนึ่งนะครับ มาให้ช้าง ให้ชมบรรยากาศและสัมผัสบรรยากาศกันนะครับ เป็นเป็นตอนนี้เป็นหมอก จะส่องให้หน่อย เป็นหมอกเหนือเขาครับผม น่าจะหมด ตอนนี้ทิววิวทิวทัศน์มองไม่สะดวกแล้วครับผมแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ